สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมา เรียนนะคะ เรื่องสัดส่วนกันต่อเนาะยังไม่ไปไหนนะคะ อ่ะ พร้อม เป็นแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง นะคะ นักเรียนทำได้เลยค่ะ ทำได้เลยค่ะ ทำพร้อมกันก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำไปก่อนเลยก็ได้ค่ะ มาดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ เขาให้หาค่าตัวแปรค่ะ จากอัตราส่วนหรือสัดส่วนที่กำหนดให้นะคะ โอเคค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ สิบสองต่อสิบหก ก็เขียนเป็น สิบสองต่อสิบหก ในรูปของเศษส่วนแบบนี้ สิบแปด ต่อ x นะคะ ย้ายข้างสมการ x เท่ากับ สิบแปด คูณ สิบหก ส่วน สิบสอง นะคะ ย้ายนะ ตัดทอนค่ะ หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด ค่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหก คำตอบ x เท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้ให้ทำ สิบสอง ข้อ ให้ทุกคนทำ สิบสอง ข้อนะคะ ตอบ x เท่ากับ ยี่สิบสี่
ทำเองเหรอ
ทำเองได้ก็ทำค่ะ ทำ ถ้าเกิดอยากทำพร้อมครูก็ได้ค่ะ ไปต่อนะคะ ถัดไปค่ะ ข้อสองค่ะ สิบแปดต่อสี่ เท่ากับ x ต่อ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สิบแปดต่อสี่ เท่ากับ x ต่อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สิบแปดต่อสี่ ก็คูณ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เท่ากับ x นะคะ ตัดทอน เอ่อ สอง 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 สี่ สอง เก้า สิบแปด ตัดทอนได้อีกไหมคะ ตัดทอนได้อีกไหมคะ ไม่ได้เนาะ ก็เอา เก้า คูณ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หารด้วย สอง ค่ะ ได้ เก้าสิบสี่จุดห้า ค่ะ อ่ะ สองข้อแรกนะคะ อย่างรวดเร็ว ถัดไปนะคะ ไปดูข้อสามกันเลยนะคะ m ต่อ สามสิบหก ค่ะ m ต่อ สามสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ สี่สิบ ย้าย สามสิบหก ไปคูณนะคะ ศูนย์ตัดศูนย์ค่ะ เอา สี่ ตัดนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ เก้า สามสิบหก สรุปนะคะ เหลือ สิบสอง คูณ เก้า ได้ หนึ่งร้อยแปด ค่ะ ตอบ m เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด ค่ะ อ่ะ ทำข้อถัดไปรอนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปข้อ อ่ะ ผิด ผิดหัว ไปข้อ สิบสี่ นะคะ สี่สิบห้า นะคะ ต่อ ห้าสิบ เท่ากับ A ต่อ สี่สิบสี่ เศษ สี่ ส่วน เก้า ค่ะ ฉันก็จะเป็น สี่สิบห้า ต่อ ห้าสิบ คูณ สี่สิบสี่ เศษ สี่ ส่วน เก้า นะคะ อ่ะ ก็เอา สี่สิบสี่ นะคะ คูณ เก้า แล้วก็บวก สี่ ได้ สี่ร้อย ส่วน เก้า ตัดทอนนะคะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า ศูนย์ ตัด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า แปด สี่สิบ สรุปนะ มันก็เหลือแค่อะไร เหลือแค่ ห้า คูณ แปด นะคะ ได้เป็น สี่สิบ นะคะ สี่สิบ เท่ากับ A ค่ะ ตอบ A เท่ากับ สี่สิบ อันนี้ข้อ สี่ ค่ะ ทันไหมเอ่ย ทันไหมคะ ทันไหมคะ คนไหนทำได้ทำไปก่อนเลยนะคะ แต่อย่าลืมมาตรวจด้วยนะคะ เช็คคำตอบด้วยนะคะ ทำสิบสองข้อนะคะ ถัดไปข้อสิบ เอ่อ ข้อห้าค่ะ สองลบ x ต่อสามค่ะ
เอ่อคุณครูคะขอข้อสี่ใหม่ได้ไหมคะพอดีเมื่อกี้นี้เน็ตหลุดอะค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้ข้อสี่ค่ะ
ครูครับเดี๋ยวผมขอเข้าใหม่ได้ไหมครับ
ค่ะ เชิญค่ะ ถัดไปค่ะ ข้อห้านะคะ ก็ปรับนะคะ อัตราส่วนนะคะ ให้เป็นในรูปของเศษส่วนแบบนี้ มันก็จะเป็นสัดส่วนเนาะ มันเป็นอัตราส่วนสองอันที่เท่ากันนะคะ อ่ะ แก้สมการหาค่า x เลย สอง x ลบหนึ่งนะคะ ย้ายเก้ามาคูณ เท่ากับสิบห้าค่ะ นี่นะ สามคูณห้าเป็นสิบห้า ถัดไปนะคะ เอาเก้าคูณเข้าไปแบบนี้ เป็น สิบแปด x ลบเก้า เท่ากับสิบห้า อันนี้ก็ใช้พื้นฐานการแก้สมการนะคะ ก็จะเป็น สิบแปด x เท่ากับสิบห้า บวกเก้า สิบแปด x เท่ากับ ยี่สิบสี่ x เท่ากับยี่สิบสี่ ส่วนสิบแปด ตัดทอนนะคะ หก สี่ ยี่สิบสี่ หก สาม สิบแปด ค่ะ ได้เศษสี่ส่วนสามค่ะ หรือว่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ อันนี้ข้อ หนึ่งจุดห้า ค่ะ ทำได้ทำเองได้เลยนะคะ ถัดไปค่ะ
ครูคะแป๊บนึงนะคะ
จะซาแท็กเล่นเหรอคะแพรวา
อืม เรียบร้อยนะคะ ถัดไปค่ะ ข้อหกค่ะ m บวกห้าต่อห้า m บวกห้าต่อห้าเท่ากับ สอง m บวกหนึ่งต่อสี่ คูณไขว้นะคะ คูณไขว้นะคะ เป็น สี่คูณ m บวกห้าเท่ากับห้าคูณ สอง m บวกหนึ่ง จากนั้นนะคะ คูณกระจายเข้าไปค่ะ สี่ m บวก ยี่สิบ เท่ากับ ห้าคูณสองนะคะ เป็น สิบ m บวกห้าค่ะ จากนั้นนะคะ ย้ายนะคะ ตัวที่มีตัวแปรอยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็น สี่ m ลบ สิบ m เท่ากับห้าลบยี่สิบ ตรงนี้ก็ย้ายมาฝั่งนี้ อันนี้ก็ย้ายไปฝั่งนู้น สี่ m ลบ สิบ m ได้ลบ หก m เท่ากับลบสิบห้า m เท่ากับลบสิบห้าหารด้วยลบหก m เท่ากับ สาม สอง หก สาม ห้า สิบห้า ห้า ส่วนสอง หรือว่า สอง เศษหนึ่งส่วนสอง นะคะอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ ไปต่อค่ะ ถัดไปค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ m บวกหนึ่งต่อเจ็ดนะคะ ก็เป็น m บวกหนึ่งต่อเจ็ดเท่ากับ m ลบสองต่อสอง คูณไขว้ค่ะ เช่นเคย เหมือนข้อเมื่อกี้เลย เป็น สองคูณ m บวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดคูณ m ลบสอง คูณเข้าค่ะเป็น สอง m บวกสอง เท่ากับ เจ็ด m ลบสิบสี่ ค่ะ สอง m นะคะ ย้าย เจ็ด m มาลบนะคะ ลบสิบสี่ ลบสอง ค่ะ ย้ายสองเป็นลบ ลบ ห้า m เท่ากับลบสิบหก m เท่ากับ ลบสิบหก ส่วนลบห้า หรือ ห้า สาม เศษหนึ่ง ส่วนห้า นะคะ ตรงนี้ตัดตัดเนาะ ได้คำตอบแล้วนะคะ โอเค ดูสิตากระพริบตาด้วย อ่ะ กระพริบตาแล้ว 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 นึกว่าถ่ายรูปตัวเองไว้ แล้วก็แบบตั้งเป็น ตั้งเป็น เขาเรียกว่าตั้งเป็น background แล้วก็หายไปไหนไม่รู้ อย่างเงี้ย อย่างคนเนี้ย หมอลำใจเกินร้อย อ่ะ อยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังขยับตัวได้ ยังขยับตัวได้ ยังขยับตัวได้ มันจะมีบางคนนะที่แบบถ่ายรูปตัวเองอ่ะ ครูเห็นอ่ะ ถ่ายรูปตัวเองแล้วก็ไม่ได้อยู่หน้าจอหรอก แล้วก็ไปไหนไม่รู้อย่างเงี้ย เปิด background ไว้ <laughs> อ่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อ กวินทร์ยังอยู่ไหม กวินทร์ อ่ะ ยังอยู่ นั่งนิ่งซะนึกว่าหายตัวไปละ อ่ะ ไปต่อค่ะ ข้อแปดค่ะ ห้าสิบต่อ x เท่ากับ x ต่อ สิบสองจุดห้า ห้าสิบ คูณ สิบสองจุดห้า เท่ากับ x คูณ x นะคะ ก็ ห้าสิบ เอา ห้าสิบ คูณ สิบสองจุดห้า ได้เป็น หกร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ x กำลังสอง อ่ะ เคยเรียนมาแล้ว กำลังสองอ่ะ อะไรเอ่ย ยกกำลังสองได้ หกร้อยยี่สิบห้า มีสองตัวก็คือ ยี่สิบห้า กับลบยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า ก็เป็น หกร้อยยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบห้า คูณลบ ยี่สิบห้า ก็ หกร้อยยี่สิบห้า เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบสองคำตอบนะ ตอบ x เท่ากับ ยี่สิบห้า แล้วก็ลบ ยี่สิบห้า ค่ะ คนไหนที่ทำไปก่อนหน้านะคะ เช็คข้อนี้นิดนึงนะคะ มันต้องตอบสองคำตอบนะคะ อ่ะ ให้เวลาเขียนก่อนค่ะ อ่ะ ถัดไปค่ะ ข้อเก้านะคะ อันนี้เขาเขียนเป็น ในรูปของเศษส่วนมาให้แล้วเนาะ เป็นสัดส่วนนะคะ อัตราส่วนสองอันที่เท่ากันนะคะ ก็หาค่า a ได้เลยนะคะ สาม เอ บวกหนึ่ง ตรงนี้ก็คูณแปด เท่ากับ สิบสี่ คูณสี่ ค่ะ คูณกระจายเข้าไปนะคะ ยี่สิบสี่ เอ บวกแปด ค่ะ เท่ากับ ห้าสิบหก ยี่สิบสี่ เอ เท่ากับ ห้าสิบหก ลบแปด สี่สิบแปด นะคะ ย้าย ยี่สิบสี่ มาหารนะคะ จะได้ a เท่ากับสองค่ะ ตอบ อันนี้ข้อเก้านะคะ จริงๆแล้วนักเรียนทำเองได้เลยนะเนี่ย ถ้าเราแก้สมการได้อะ ถัดไปค่ะ ไปดูข้อสิบ ทันไหมคะเด็กๆ ถ้าเกิดไม่ทันต้องมีเสียงเรียกร้องละ แต่อันนี้เงียบก็แสดงว่าทัน ใช่ไหม อ่ะ ให้อีกสิบห้าวิ ให้อีกสิบห้าวิสุดท้าย อ่ะ โอเคค่ะ ข้อสิบค่ะ x ตรงนี้นะคะ คูณไขว้นะคะ สอง คูณ x บวก สอง เท่ากับ สาม x คูณเข้า สอง x บวก สี่ เท่ากับ สาม x ครูจะย้าย สอง x ไปฝั่งขวาเลย จะเหลือ สี่ เท่ากับ สาม x ลบ สอง x สี่ เท่ากับ x ฉะนั้นข้อนี้ตอบ x เท่ากับ สี่ อันนี้ข้อสิบค่ะ
ครูคะถ้าทำได้ลบ x กับลบสี่นี่ก็ยังถือว่าถูกค่ะ
ลบ x เท่ากับลบสี่ หนูต้องเอาลบหนึ่งคูณสองฝั่งของสมการเลยค่ะ หนูต้องเอาลบหนึ่งคูณทั้งสองฝั่งนะคะ ต้องได้ x เฉยๆ ถัดไปค่ะข้อสิบเอ็ดนะคะ อ่ะ เจออย่างนี้คูณไขว้ได้เลยเนาะ สองคูณหก เอ ลบหนึ่ง เท่ากับสามคูณสอง เอ บวกหนึ่ง สิบสอง เอ ลบสอง เท่ากับหก เอ บวกสามนะคะ สิบสอง เอ ลบหก เอ เท่ากับสามบวกสองค่ะ อันนี้นะคะ สิบสอง เอ ลบหก เอ ได้หก เอ นะคะ สามบวกสองได้ห้าเนาะ ย้ายหกจากคูณไปเป็นหารนะคะ ได้ a เท่ากับห้าส่วนหกค่ะ อ้าว กวินทรหาวแล้ว อ่า ตื่น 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 และข้อสุดท้ายนะคะ ทันไหมคะ ถ้าทันพยักหน้าค่ะ ถ้าทันพยักหน้าหน่อยค่ะ อ่ะ ถัดไปข้อสิบสองนะคะ คูณไขว้ค่ะ a บวกสิบ ตรงนี้ก็คูณหนึ่งใช่ไหมคะ เท่ากับสิบหก คูณ a ลบสอง ตรงนี้ก็คูณหนึ่งมันก็ได้เท่าเดิมนะคะ ก็ได้เป็น a บวกสิบ ตรงนี้คูณกระจายเข้าไปเป็น สิบหก เอ ลบสามสิบสอง ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้ a ลบสิบหก เอ เท่ากับ ลบสามสิบสอง ลบสิบ ค่ะ จากบวกนะคะ ย้ายมาเป็นลบ ลบสิบห้า เอ เท่ากับลบสี่สิบสอง ย้ายลบสิบห้ามาหาร เครื่องหมายยังอยู่นะ ตัดทอนเอาสามตัด สามห้าสิบห้า สามหนึ่งสาม สามสี่สิบสอง ตรงนี้ลบหารลบได้บวก ก็จะได้สิบสี่ส่วนห้า หรือว่าสองเศษสี่ส่วนห้า นะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่อง เอ่อ อัตราส่วนและสัดส่วนนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ย เอ่อ วัน วันไหนคะ วันพรุ่งนี้เนาะ วันพรุ่งนี้ก็จะมาเรียนโจทย์ปัญหากันต่อนะคะ เนี่ยแหละ โจทย์ปัญหานี่แหละก็จะเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยใช่ไหมคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ครูกำลังจะเปิดงานให้ส่งนะคะ ครูกำลังจะเปิดงานให้ส่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนออกแล้วก็ไปส่งงานได้เลย วันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม เนาะ ทับหนึ่ง
สวัสดี
ทับหกสี่ นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส วัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ กำลังเปิดงานให้อยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชึบ อ่ะ เรียบร้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ